ถ้าอยากจะได้รถคุณก็เอาเงินมาไถ่ละกันแสนห้าเพราะฉันเสียเงินแสนห้าไปไม่ใช่ว่าฉันจะให้รถคุณไปฟรีๆ
อืม
คือเหมือนกับว่าสมชายนี่ก็เริ่มรู้แล้วว่ารถเนี่ยมันเป็นของดุกดิกไม่ใช่ขององุ่นที่มาจำนำ
ค่ะ ค่ะ
แต่สมชายก็บอกว่าก็ฉันจะให้รถคุณไปได้ไงล่ะแม้คุณจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของรถที่ครอบครองก็จริงอยู่แต่ว่าฉันเสียตังค์อ่ะ
อืม
คุณต้องเอาเงินมาให้ฉันนอกจากนี้ตอนที่เข้าไปมันตอนดึกแล้ว ก็ดุกดิกก็อยากจะได้รถ คุณมองยังไงว่าเมื่อดุกดิกเนี่ยอยากจะได้รถของตัวเองเห็นอยู่กับหน้าเลยเนี่ยว่ารถเนี่ยเป็นของเรา
ค่ะ
แต่เอาออกไม่ได้เพราะคนที่ครอบครองพื้นที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเขาไม่ให้เอาออก
อืม
เป็นอาจารย์เจี๊ยบ จะเอาออกได้ไหม
อืม โอ้โฮ ตรงนั้น
แค่เข้าไปในบ้านเขานี่ก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะถือว่าบุกรุกยามวิกาลด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ณ ขณะนั้นเนี่ยก็จะตกใจค่ะอาจารย์ว่าเอ๊ะ
ตกใจ
ใช่ ๆ ตกใจว่า เฮ้ย แบบเราจะทำยังไงดี
อืมอืม
แล้วประกอบกับแบบ โอ้ เราไปตอนดึกรถก็อยากจะได้ แต่ถ้าเกิดเราจอดต่อเนี่ย ที่นี่ต่อเนี่ย รถจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจะเอารถเราไปทางไหนไหม
อืมอืม
คงคิดสะระตะไปหมดเลย
ครับ อ่าใช่
แต่ท้ายที่สุดคงตกผลึกค่ะ ว่า ไม่กล้าเอารถออกมา
เป็นเรื่องที่น่าทรมานมากเลยเรารู้ว่ารถเราถูกจำนำไว้แต่เราก็ไม่สามารถเอารถออกมาได้แถมจะคุยต่อ
ค่ะ อืม อือฮึ
รู้ไหมว่าเจ้าของบ้านต่อสายคุยกับทนายของเขาและทนายก็บอกว่าให้คุณออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้แม้รถจะเป็นของคุณก็ตามคือไปอยู่บ้านเขาตอนดึกๆอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะๆ
นะเขาไปอยู่ในบ้านเขานะก็เลยจะต้องออกมา